สวัสดีครับกับ COOKKIMAO ครับผมวันนี้ก็จะมาทำเมนูไม่ง่ายเลยง่ายมากๆไข่เจียวขี้เมาครับผมมา มาดูวัตถุดิบกันโอ้โหง่ายมากเมนูนี้บอกเลย back to basic ครับผมมา นี่ครับเราก็ใช้ไข่ไก่ ใช้ประมาณสี่ห้าฟองอ่ะแล้วแต่คุณอ่ะอันนี้ตอกแตกไปอันหนึ่งชัดเลย กึ่มแล้วกึ่มแล้วแล้วก็หมูสับ หมูสับนะครับผมแล้วก็พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนเหมือนเดิมแล้วก็หอมแดง ง่ายมากไปดูที่ไปอย่างเร็วเลยดูดูเลย เร็วไปเร็วไป <laughs> มองไม่ทัน <laughs> มาครับ คือผมบอกเลยนะ คุณทำเนี่ยคุณใส่หมูสับเยอะไม่ได้หรอกมันจะไม่สวย คุณใส่ประมาณครึ่งหนึ่งพอ เนี่ยนี่ร้อยกรัมคุณใส่สักห้าสิบกรัมพอละ นี่ นี่เลยนี่เลยนี่เลยพริกขี้หนูสวนใส่ไปเลยเยอะๆคุณอยากสั่งคุณใส่ไปเลยนี่ผมใส่อ่ะโคตรเยอะ เอาว่า สั่งแน่นอน ผมค่อยเริ่มใหม่ <laughs> หอมแดงครับผม เมนูนี้ก็แบบ คือเหมือนแบบ แม่ยายอะไรพวกเนี้ยเคยทำให้กินนะ คือจะเป็นอารมณ์แบบว่า เผ็ดเผ็ดหอมหอมหอมแดงหน่อยอะไรเงี้ย มาครับ เนี่ยคุณนี่ไข่ประมาณห้าฟองนะ ผมก็ตีไปเลย ตีเลยอ่ะตีเลยอ่ะแม่ตีนี่ไม่เฮ้ย <laughs> หยอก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  ขึ้นขึ้น อารมณ์ขึ้น <laughs> มาครับเฮ้ยไกลไปไกลไป <laughs> ตลกทั้งร้าน <laughs> มันจะถ่ายกันไม่รู้เรื่องเพราะอย่างนี้แหละ <laughs> ผมบอกเลยนะ ไข่เจียวเนี่ย ทำทำง่ายมากใครก็ทำเป็นทำไม่อร่อยอ่ะ เออยากจริงว่ะ <laughs> แต่สำหรับสูตรผมนะสูตรโบราณ นี่แบบว่าแบบเจ้าคุณทวดแบบสอนมาอะไรเงี้ยเก่าไปเก่าไปลึกไปลึกไป นี่ผมรู้มาคือไข่สามฟองอ่ะคุณฟังดีนะไข่สามฟองน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ จบเลยพริกไทยนิดนึง อ่ะคุณลองไปทำดูแล้วกัน สำหรับเป็นรสชาติสำหรับผมแล้วกันนะ อ่านี้เราใส่ใส่ไข่ห้าฟองใช่ไหม เราใส่ไปก่อนประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ปั๊บแล้วใส่อีกประมาณไม่ถึงเพราะเราใส่ห้าฟองไง นี่ โอ้โห เจ็บไตเลยเห็นก็เจ็บไตแล้วกินไปนะโอ้ย <laughs> แน่นอนครับนิดหน่อยนิดหน่อย ชื่อก็บอกอยู่แล้วชูรสนะผมเฮ้ยผมแอบใส่ ปุ๊บอ่ะคุณไม่เห็นคุณไม่เห็นแล้วคุณไม่เห็นแล้ว <laughs> คุณไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว พริกไทยครับนิดหน่อยแน่นอนต้องมีอยู่แล้ว พริกไทยป่น นิดเดียวพอไม่อยากให้มันกลิ่นเยอะ เนี่ย คือสูตรเนี้ยคุณจะได้กลิ่นเวลาทอดเนี่ยคุณจะได้กลิ่นน้ำปลาหอมๆเลย ตลบอบอวนอ่ะเอาว่า ถามว่าแบบมีเทคนิคในการตีไหม เปิดก่อนส่วนใหญ่เปิดก่อนเลยได้เปรียบคุณเปิดก่อนเลย <laughs> คนละตี <laughs> คุณก็ตีให้มันเอ้ยไกลไป <laughs> ตายแล้ววันนี้กูว่าไม่เสร็จ เหมือนเดิมครับ กระทะต้องร้อนอ่ะคุณไม่อยากให้ติดกระทะต้องร้อนไว้ก่อนเลยอ่ะ เนี่ย ร้อนขนาดไหน คุณทำมันตอนเที่ยงอ่ะตอนแดดมันตอนแดดเปรี้ยงๆเลยอ่ะเนี่ยโคตรร้อนเลย ตอนนี้เล่นไปเรื่อยแล้วนะครับผม <laughs> ร้อนแล้วควันขึ้นอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยควันขึ้นแล้ว คุณเทน้ำมันออก แล้วคุณเทน้ำมันออกนี่ไม่ใช่ว่า คุณเทไปใส่ในนี้ไม่ใช่คุณเทน้ำมันออกไปนู่น มอทรงมอไซค์มาตายนะคุณ <laughs> อย่าไปเทใส่นู่นนะ <laughs> ไข่เจียวนะคุณลงอ่ะน้ำมันอ่ะ ก็คือแบบกลางๆอ่ะผมคิดว่านะ ไม่ต้องร้อนมากไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องร้อนขนาดว่าโหไฟไหม้บ้านอะไรเงี้ยเอาแบบว่ากลางๆ เนี่ยได้แล้วคุณ test ยังไงนี่ test แบบสมัยเก่าเลย เนี่ยฟูแล้วไปเลย นี่ครับผม นี่โอ้โห นี่ครับคุณก็ ดูนะ ไม่มีติดนะครับผมดูดิ ค่อยๆทำไป คุณอยากให้มันหนานะนี่เทคนิคผมเนี่ย คุณคุณคุณควักมันเข้ามาเห็นปะ คุณควักมันเข้ามา แล้วเดี๋ยวไอ้ไอ้ที่ไม่สุกมันจะออกไปข้างนอกเองคุณควักมันเข้ามา มันไม่ติดอยู่แล้วนะเนี่ยคุณควักมันเข้ามา ค่อยๆทำควักมันเข้ามา ควักมันเข้ามาตรงกลางอ่ะ อันนี้คือสูตรทำให้หนานะ สูตรอื่นไม่รู้นะคุณเปิดไฟกลางๆหน่อย เนี่ยคุณควักมันเข้ามาเห็นปะมันหนาแล้ว เห็นปะ คุณก็เกลี่ยไปเรื่อย ปึ๊บเห็นปะ เนี่ย คุณก็ร่อนไปเรื่อย ร่อนกระทะนะคุณอย่าไปร่อนอย่างนี้นะไม่ได้นะ <laughs> มุกนี้ลงทุนจริง <laughs> นะไม่เป็นไรครับทำเพื่อเพื่อนๆ <laughs> นี่ครับเนี่ยเห็นปะมันเริ่มสุกแล้ว คุณควักมันเข้ามาเรื่อยนะดูดิมันหนาจริงนะคุณบอกเลย ปั๊บ พอมันได้แล้ว ปึ๊บโอเคคุณรู้สึกว่ามันไม่ไม่เป็นน้ำแล้วคุณก็พลิกเลย โอ้โหดู พรสวรรค์ <laughs> อย่าหมั่นไส้กันนะครับผม ทำให้ดูเฉยๆเนี่ยเป็นไงเป็นไงโหดูดิแล้วคุณรอแป๊บหนึ่งนะให้มันเซ็ตตัว หนาแน่นอน ร่อนไปเรื่อย เนี่ยคุณหมุนไปอย่างเงี้ยสักประมาณแบบ สี่ห้าชั่วโมงอ่ะคุณต้องหมุนไปเลย <laughs> ตะคริวแดกไปอ่ะ <laughs> นี่ครับ สูตรนี้เห็นปะไม่บานนะแต่หนาคุณดูอ่ะคุณดูความหนาของมันดูดิ เออไม่ไม่ให้ดูหนากระทะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ก็ซื่อ <laughs> นี่ครับ คุณร้อนมันแป๊บหนึ่ง ไฟคุณใช้เนี่ยไฟกลางๆนะไม่ต้องไฟแรง ร้อยมันสุกเพราะมันหนาปุ๊บเนี่ยมันจะสุกยากนิดนึง โอ้คุณดูดิ สวยงามมาก ตอนนี้ หอมมากผมบอกเลย หอมจริงๆผมบอกเลย เหมือนเดิมเฮ้ยคุณใช้น้ำหอมกินอะไรเนี่ยหอมมากเลยคนถ่ายนะ <laughs> มุกเดิมขอยืมมาใช้หน่อย <laughs> นี่ครับดู สีสวยแล้ว โอ้โห ดูดิ เนี่ยพอเริ่มนี้นะ คุณเร่งไฟเลย เร่งไฟเพื่ออะไรเหมือนเดิมครับ ให้น้ำมันมันออกมาจากตัวไข่ นี่ พอใจแค่ไหนก็แล้วแต่คุณ เดี๋ยวน้ำมันมันจะออกมาเยอะเลยดูดิ พอแล้วผมว่า ปึ๊บ เสร็จปุ๊บคุณเทใส่นี่เลย ปั๊บ โอ้โห แป๊บเดียวครับเมนูนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเรามาจัดจานกัน เป็นไง ไอ้ที่เห็นดำๆนี่เขาบอกว่าอะไรนะ ใครเห็นก็ว่าไหม้ไหม้ไหม ไม่ <laughs> แต่คือมันเป็นแบบว่าไม่ไหม้มากนะครับผม เป็นไง ช่องผม เรียกได้ว่าเรียวๆครับผม เรียวๆ ชัดเลย <laughs> ชัดเลยรู้กัน อย่าเอ็ดไปเดี๋ยวนายมา <laughs> มาครับ แต่ผมว่ายังอร่อยอยู่ แน่นอน มาชิมกัน โอ้โหคุณดู โอ้โห ดูดูดู เดี๋ยวตัดให้ดูความหนาของมัน ข้างใน โอ้โห ดูดิ อ่ะ หนาปะล่ะ คุณดูดิ สุดจัดสุดนี้ แต่เอ้ย แต่คุณไปทำก็ไม่ต้องให้สีค้ำขนาดนี้นะครับผม <laughs> เมื่อกี้มัวแต่ร่อนไง มัวแต่เล่นมุกไง เป็นไงล่ะ แค่ไข่ดำเลย <laughs> มาครับ เดี๋ยวจิ้มเปล่าๆก่อน จิ้มเปล่าๆก่อน ซอสพริกนิดนึง คุณจะได้ความหอมของแบบว่า มาครับ ดู ใส่พริกไม่เยอะนะ อยากได้ความหอมของหอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูไง ไปครับ โอ้ ไม่มุกเลย ร้อนจริง <laughs> โห รสชาติพอดีเป๊ะเลยอ่ะ นี่ คืออันเนี้ยมันไม่ได้ไหม้ขนาดว่ามันมีกลิ่นนะ มันเป็นแบบว่าเหมือนแบบเกมๆข้างนอกอะไรเงี้ย ข้างในยังนุ่มมาก สูตร สูตรน้ำปลาเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณลองไปใช้ดูนะ หอมมาก มีกลิ่นของหอมแดงเล็กๆ แล้วก็พริกขี้หนู เผ็ดกำลังดีอ่ะ ไม่เผ็ดเกินไปด้วย โคตรฟิน <laughs> นี่ถ้าไม่ติดสีนะ คลิปนี้ perfect มาครับ ต้องกินกับข้าวผมว่าช็อตนี้ มาเลย ดู คำใหญ่ๆหน่อยโอ้คำนี้เลยอ่ะ เพื่อเพื่อนๆครับ เพื่อเพื่อนๆ ถามว่ายัดเข้าปากได้ไหม ไม่ชัวร์ คุณดูคุณดู คุณดูคุณดู โอ้โห ดูดิ สั่งแน่นอน ไปครับ อร่อยจริงๆ <laughs> พูดก็เหมือนอวยตัวเอง ก็อวยแหละ ไม่มีใครอวยอวยตัวเองก็ได้ <laughs> ไป ไปต่อครับผม ขาดไม่ได้จริงๆเก๊กฮวย เก๊กฮวย เก๊กฮวยจริงนะครับผม น้องๆ นายอย่าไม่ต้องมาเนอะไปครับ โหแต่อร่อยจริงว่ะ <laughs> ชื่นใจจริงๆ ทำได้ก็ดีครับ ทำไม่ได้มานี่ ไม่ต้องห่วงใครจะซื้อ <laughs> ดำขนาดนี้ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะ คุณไม่ต้องทำดำขนาดนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ